สองคนคะ
ครับ
กับการมาร่วมงานวันนี้
ครับ
ครับ
ในฐานะอะไรเอ่ย
ครับก็แม็กนัทก็เป็น Friend of Mille ครับผมก็เป็นในตัวแทนของ Mille Sunscreen นะครับผม
ใช่ครับส่วนผมเป็นตัวแทนของ Mille Snail by Primer ครับผม
ครับผมก็
SPF 15 PA บวกครับ
ใช่แล้วครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่
Mille เนอะแล้วก็เหมือนกับเราก็ได้เป็น Friends of Mille มาสักระยะหนึ่งแล้วด้วย ก็ดีใจมากๆที่เลือกแม็กนัทมา
ใช่
ครับผม
ซึ่งบอกเลยว่าการจัดงานของมิเล่ในวันนี้นะครับผมจะเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการประกาศให้ทุกคนรู้ด้วยดีกว่าครับว่ามิเล่ของเราตอนนี้นะครับผมกำลังเน้นที่จะทำให้แบบว่าเป็นที่หนึ่งนะครับในเรื่องของผิวแบบเกาหลีแบบคนรุ่นใหม่ใช่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าสนใจอยากมีผิวเกาหลีผิวใสแบบพวกเรานะครับอยากจะให้ลองมาใช้มิเล่กันได้เลยนะครับผมว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วไง
ครับ นี่
เป็นไงบ้างพออยู่เห็นว่าอยู่มานาน
ไอ
เออเรา
หมายถึง
หมายถึงอยู่ไหนฮะ
หมายถึงอะไรครับ
อยู่กับแฟนมานาน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อบอุ่นไหม
ก็ อบอุ่นมากครับคือเป็นแบรนด์ที่ดูแลดีมากๆครับแล้วก็ใช้ทุกวันครับผมดีมากๆครับแนะนำทุกคนเลยครับ
ใช่ครับก็ภูมิใจกับการได้เป็น Friend of Mille มากๆครับผมได้เป็นแบบตัวแทนในการนำเสนอ
ครับ
item ในการที่จะช่วยให้ผิวเราแบบทั้งใสทั้งแบบเกาหลีนะฮะ
อ่ะไหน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 ใช้มานานละมีทริคอะไรในการแนะนำแบบให้หลายคนได้มีผิวพรรณดีๆแบบเราบ้าง
ครับ อ๋อได้เลยครับผมก็ในทุกวันนี้นะครับผมก็หลังจากล้างหน้าเสร็จนะครับเราทาครีมบำรุงเรียบร้อยแล้วเราต้องทาครีมกันแดดทุกวันครับผมก็ครีมกันแดดก่อนแล้วก็ตามด้วย
อืม อืม
primer ครับผมทุกวันฮะทำให้เราออกจากบ้านด้วยความมั่นใจแน่นอนฮะ
ใช่ของผมก็จะเป็น step เดียวกับพี่แม็กเลยครับเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
step เตรียมผิวที่แบบเราจะในทุกๆวันอยู่แล้วแล้วก็ทากันแดดด้วยแล้วก็ primer ต่อ
ครับ
ใช่เอาจริงบางวันที่ไม่ต้องแต่งหน้านะครับแค่ใช้ primer ก็ทำให้ผิวเราปรับ tone up ขึ้นมาแล้วแบบว่าดูดีโดยไม่ต้องแต่งหน้าด้วยซ้ำอืม
ใช่
item ไหนคะสำหรับคุณสองคนที่ใช้เป็นประจำ
โอ้
กันแดดครับใช้ทุกวันครับผม
ใช่ทั้งกันแดดแล้วก็
ครีมกันแดด
primer เลยครับ
ใช่ครับ
อืม
ต้องมีคนช่วยทาไหมคะ
อะไรนะครับ
ต้องมีคนช่วยทาไหมคะ
ก็ถ้าอยู่คนเดียวก็ทาเองฮะแต่ถ้าแบบไม่ได้อยู่คนเดียวก็อาจจะมีคนช่วยทาบ้างครับผมบางทีแบบโอ๊ย่
ใช
เฮ้ย
ทามือซ้ายทาได้แค่ฝั่งเดียวเอื้อมไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ช่วยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ถ้าดูใน VTR มิเล่ก็จะเห็นแบบเอ้ยเราไม่เคยท้ายตัวเองเลยมีแต่แบบคนเขาท้ายกันตลอดเออ
เออ เออคล้ายกัน
ครับผม
เออ
ช่วยช่วยกันฮะ
ใช่ แต่ว่าพออยู่กันสองคนแล้วแบบเออมันไม่อยากท้าเองไงมันท้าไม่เป็น
เออ เออ ก็คือเปี้ยเลย เปี้ยเลยทำไม่เองไม่ได้เลยเอาฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้เลย
ครับผมก็ฝากมิเล่ด้วยนะครับผมทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับก็การันตีได้เลยว่าสินค้าทุกแบบนะครับผมดีแน่แน่แน่นอนครับผม
ครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเราผลิตจากโรงงานชั้นนำที่ประเทศเกาหลีนะครับผม
ครับ ได้ได้ครับฝากมิเล่ด้วยนะครับ
ใช่
Skin of New Gen ครับ
ใช่ครับผิวสวยแบบคนรุ่นใหม่ในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะ
นี่อ่ะก่อนอื่นก็ congrats ย้อนหลังน้องก่อน
อ๋อใช่แล้ว
อ่
ประโม
เรียนจบ
โทใช่ไหม
ใช่
ปอโทอะไรลูก
ตีควบโทเลยครับ
อ๋อตีโคตรโพเลยครับแต่ว่าที่รับไปรับตรี
เรียนยังไง อ่าฮะ
แล้วก็จริงๆรับดีเลย์มา2 ปีด้วยครับใช่
อ้าวแล้วหนูรับยังไงอ่ะ
หนู
รับตีอ่ะโทพร้อมกันเหรอ
อ๋อก็ อ๋อรับตรีก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอรับโทต่อครับ
อ๋อ
อีกปีหนึ่งอีกปีหนึ่ง
ใช่ได้เพิ่งเป็นบัณฑิตปตรี
ปอตรีจบอะไรปอตรีจบอะไรลูก
อะไร ปตรีจบสถาปัตย์ครับ
อืม
ปโท ก็สถาปัตย์ <laughs> คณะเดียวกัน
คือเหมือนกับไปปีควบโทแล้วก็เป็นหลักสูตร5
ดีครับ
ปีอย่างเงี้ยครับยากยากมาก่ยากมาก
ใช
เก่งเกินไปปะนะ
เก่งจริง
ถ้าเรียนเองเหรอ
อ๋อ ช่วยอธิบายครับผม <laughs> ครับ
อยู่ด้วยกันจนรู้ไปหมด
ฮะ
<laughs> รู้กันหมดแล้ว
เฮ้ยแต่มันเรียนหนักมากเลยนะสถาปัตย์
ใช่ใช่
เขาถาปัดเน้นเรื่องแบบงานเยอะอย่างเงี้ยครับการบ้านเยอะแต่ว่าถ้าเราแบบ มีเวลาไปทำหน่อยก็โอเคครับใช่
แต่เรามีเวลา
ขยันหน่อยต้องขยันหน่อย
เออแล้วเวลาเหนื่อยๆมีคนให้กำลังใจไหม
เหนื่อยๆแล้วฮะโอ้ยเหนื่อยจัง
ใช่ ตอนเห็นก็คือก็ให้กำลังใจแบบบางครั้งแบบเดินทางอยู่เงี้ยก็ต้องแบบ
เนี่ย
เออ
present งานก็บอกว่าโอ้นัท
อืม
สู้ๆนะแต่พี่จะคอยฟังแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี
ช่วยฟังอย่างเดียว
<laughs> ช่วยฟังอย่างเดียวครับ
เออ
ใช่
ให้กำลังใจให้กำลังใจครับ
แล้วเฮียให้ของขวัญอะไร
อะไรนะครับ
เฮียให้ของขวัญ
โ
วัน
อะไร
ห
อ๋อปริญญาแล้ว
โอ้นี่คือยังไม่ได้
เอานี่มาอีกชิ้นใหญ่มาก
อ๋ออ๋อ
จริงเหรอบ้าน
เป็นแบบ โหเป็นพี่เจโฉนดเลยครับ
ไม่หรอกครับให้
จริงเหรอ
มา
จะดูบอล
ออฟฟิศดูมันดิครับ
ไม่ได้
ไม่ ไม่ใช่
ให้อะไรให้อะไรเฮีย
เป็นนี่เป็นแบบช่อเงินเยอะภูดอกไม้ช่อเงินใหญ่
ใช่ ให้ดอกไม้ให้ช่อเงินอะไรอย่างนี้ครับผม
อุ้ย
มาก
congrats เรียนจบครับ
แบงค์ม่วงแบงค์ม่วง
อุ้ยเฮียใจถึงเฮียจัดให้เหรอ
ใช่ครับ
เฮียจัดจัดหนักเลยเลยด้วย
เป็นไงบ้างคะ ภูมิใจในตัวน้อง
โอ้ผมเห็นมาตั้งแต่ปีหนึ่งครับเห็นมาตั้งแต่แบบปีหนึ่งเรียนทำงานแบบควบคู่กันไปเนอะแล้วก็แบบเหมือนกับเป็นความรับผิดชอบที่ดีมากๆครับ
เออ
ก็ภูมิใจมากๆครับใช่ครับ
อืมกี่ปีแล้วพี่แม็กพี่นะที่อยู่ด้วยกันมา
ห้าแล้ว เข้าปีที่หกแล้วครับ
ปีนี้ปีที่หกครับ
เป็นไงคะปีที่หก
ใช่ เรียกได้ว่าเอาเฮียเป็นแบบอย่าง
ใช่ครับ ครับ
ยังไงแบบอยาก
นี่เฮียเป็นแบบอย่างที่ดี ความขยันของเฮียค่วามแบบว่าระเบียบความเขาเรียกวินัยของเขาเนี้ยความสม่ำเสมอ
นี อืม
โอ้
อืม
หมายถึงว่า
โอ้โหครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> เราไม่มั่นใจว่า
ผมก็ไม่มั่นใจเลยว่ามันจริงหรือเปล่า <laughs> ใช่ครับผมแต่ก็ถึงจะเข้าปีที่หกแล้วนะครับแต่ก็อยากให้เราติดตามผลงานที่จะออกมาเร็วๆนี้ครับผม
เราหรือเปล่ากำลังพูดถึงเราหรือเปล่า อืม อืม แสดงว่ามีมาแน่นอนตอนนี้ซุ่มทำอยู่ใช่ไหม
มีแน่นอนครับอยากให้ทุกคนรอดูครับผม
ใช่ครับก็เดี๋ยวมาแน่ครูวิสาน้องเหนือครับ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
Line up มีเราไหมนะ
โอ้
อ๋อ
อะไรครับมี Survivor เราก็ยังไม่ได้ on ไงเดี๋ยวเราก็
นั่นมาของปีก่อน
เอา
ฮะ
เรา on ก็
เอ
<laughs> ครับ
อ
ไม่
รอดูดีกว่าครับผมเขาโดนสั่งว่าห้ามพูดอะไรมากครับ
อืมอืม
แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ไปดูครับผมว่าจ่ริงๆแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้หลายๆคนไม่ใช่แค่พวกเราเนอะอาจจะมีคนอื่นที่คิดไม่ถึงก็ได้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อใช อ๋อใช่ เรียกได้ว่าถ้าแบบว่าวัน line up ของดูมันดิถ้าแม่แม่พี่ๆคนไหนที่ว่างงานไม่ได้ไปไหนก็เรียกได้ว่าอยากให้มาอยู่ด้วยกันที่หน้างานเพราะจะตื่นเต้นไปด้วยกัน
จริงครับผม ครับผม
ครับ
อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราครับ
พี่ขออนุญาตถามหน่อยพอ6
ครับ
ปีแน่นอนว่าเราอยู่ด้วยกันมา6 ปีแล้ว
ครับ
เรามีแบบเขาเรียกนะเราทำยังไงให้คู่เราแบบยังดูแลกันอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องมันก็จะมี น้องคู่ที่แบบอ่ะแยกกันไปเดินสายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ครับ ก็โอ้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นการพูดคุยกันมากกว่าครับเราพูดคุยกันเหมือนกับพูดคุยกันมีอะไรก็มาเจอกันตรงกลางอะไรแบบนี้มากกว่าครับผมก็จะ
อืม
ใช่
ทำให้เหมือนกับทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
เออ
มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคุยกันไปครับใช่ครับ
ส่วนมากจะไปในทิศทางเดียวกัน
ก็แยกกันคนละทิศคนละทางครับผม <laughs> ก่อนจะกลับมาเจอกัน
ใช่ ครับ เดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวก็หาจุดเชื่อมได้
เออเออ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกันแรงครับผมก็อาจจะมีเหมือนขัดใจกันบ้างหรือว่าไม่ถูกใจกันบ้างแต่เราก็จะไม่เหมือนเราก็จะมาคุยกันที่หลังไม่แสดงอาการ
ใช่ฮะ
แต่เราก็จะง้อน้องใช่ไหมเราก็จะง้อ
ออก อะไรอย่างงี้ โอ้ ใช่ครับเราก็ต้องง้อเสมออยู่แล้วครับ
แล้วแต่รอบ
ใช่ไหมจ๊ะ
แล้วแต่รอบด้วยว่ะ
อะไรนะ
มันก็เป็นเหตุการณ์ว่าแบบเหตุการณ์มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรถ้าแบบว่าเออแบบว่าสมมติ
มีแล้วแต่รอบด้วยอ่ะ อ่ะใครผิดใครถูก
เขารู้ตัวว่าแบบเขาทำให้เรางอนเขาจะมาง้อแต่ถ้าสมมติว่าเรื่องไหนแบบเอยนัดอะเป็นฝ่ายทำให้เขางอนก็อันนี้น่าจะเดี๋ยวนัดก็ต้องไปง้อ
ใช่
แต่เราไม่เคยผิดไงใช่ไหมเราไม่เคยผิด
เอง โอ้แน่อยู่แล้วครับ นัด
มั่นใจเวอร์
น้องนัดนัทสิทธิ์แปลว่าถูกต้อง
เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อทุกคนก็น่าจะเข้าใจผมนะครับ
นะ
เออ
ผมผิดเสมออยู่แล้ว
เออ
เออใช่ไงเนี่ยทำผมอะไรเลยเนี่ยยุ่งยุ่งตรงเนี้ย
แต่ไม่เป็นไรครับ
เอาละ
ไม่ชอบมันหล่อเกินเข้าใจไหม
เริ่มปวด เออ
โอ้ขอโทษนะเปลี่ยนทรงเลยก็ได้
<laughs> ยี่เหรอ
ยอกยอกยอกครับ
เออ
ชอบแบบเหมือนไฟช็อต
อ่ะวาเลนไทน์วาเลนไทน์บ้างอ่ะอวยพรแฟนๆหน่อยวาเลนไทน์หลายๆคนอิจฉาไงเราเป็น
ครับ ครับ
โอ้ยวันแห่งความรัก
คู่บางคนก็ยังทรงยังโสดอยู่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ว่าคนโสดก็น่าก็มีเพื่อนมีครอบครัวที่เป็นให้เรารักเหมือนกันครับผมก็ถ้าใครเป็นโสดก็อยากจะให้เจอคู่ที่ดีไวๆนะครับผมก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะก็
อืม อืม
Happy Valentine's Day นะครับอยากให้ทุกคนได้เจอความดีๆครับผมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามครับ
อืม ใช่ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแห่งความรักได้ทำอะไรที่ชอบกับคนที่เรารักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนรักในรูปแบบแฟนหรือว่าบางคนอาจจะโสดก็ขอให้ใช้ชีวิตกับคนรักแบบเพื่อนแบบพี่อย่างมีความสุขที่สุดได้กินของอร่อยนะครับ
ครับ
มีเตรียมของขวัญอะไรให้น้องหรือยัง
อะไรนะ
มีเตรียมของขวัญให้น้องเปล่า
อุ้ยบอกไม่ได้หรอกก็ต้องรอดูครับ
แต่ตาใสมากเลย
<laughs>
บอก
แล้วน้องนัทมีเตรียมอะไรให้
บอกไม่ได้หรอก
แต่ตาใสนะเอ๊ะอะไรวะ
โอ้ยยังคิดอยู่เลย
อ๋อ
แล้วน้องนัทมีอะไรจะให้
ครับครับ
ครับ
มีไหมมีไหม
อุ้ยก็อุ้ยเอ้ยอะไรดี
อาจจะให้เป็นเวลา
อืม
ไอ้เดี๋ยวต้องรอดู
ให้เวลาแทนเหรอ
ไม่เราเขาแต่ให้อะไรเราไม่บอกอะไรตรงนี้หรอก
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเราไปรอดูนะในโซเชียล
รอดูรอดูรอดูครับ รอดูในโซเชียลครับอ่า
ตาใสเลยนะ โอเคขอบคุณคร
<laughs> ขอบัคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
เขาไม่เอามาคนเดียวอ่ะ